อย่าตกหลุมพรางคำว่าถ้ารักกันจริงจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน คือคำว่าร่วมสุขเนี่ยนะปอสนับสนุนนะคะ เห็นใครมีความสุขร่วมยินดีกับเขาด้วย เสมือนหนึ่งเป็นความสุขของเรา แต่ถ้าใครมีความทุกข์นะคะ คนที่เรารักคนที่เราสนิทด้วยเนี่ยมีความทุกข์นะคะ อย่าโดดลงไปทุกข์กับเขาอย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะการโดดลงไปทุกข์กับเขาเนี่ยนะคะ เราตกอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาทุกข์คนคนเดียวแล้ว เราโดดไปร่วมทุกข์กับเขาด้วย กลายเป็นกองทุกข์สองกองมารวมกัน แทนที่จะมีคนทุกข์คนเดียว กลายเป็นเพิ่มคนทุกข์มาเป็นแล้วสองคนค่ะ เรากับเขานะคะ ร่วมกันทุกข์ แล้วใครล่ะคะ จะเป็นคนฉุดใครขึ้นมาจากกองทุกข์นั้น วิธีที่ดีที่สุดค่ะ เวลาที่คนรอบข้างเรามีความทุกข์ เราอยากจะช่วยเหลือเขา เราจะต้องทำระดับจิตใจของเราเองนะคะ ให้คงอยู่ในความสุขเอาไว้ก่อนค่ะ ความสุขเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นร่าเริงก็ได้ถ้าเรายิ้มไม่ออก แต่อย่างน้อยต้องสงบค่ะ ความสงบเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ก็คือสงบสุขนะคะ เราจะสามารถที่จะสามารถดึง ดึงเขาขึ้นมาได้ หรือถ้าเราดึงเขาขึ้นมาไม่ได้ เราก็จะเกิดปัญญาค่ะว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำไม่ได้แล้วเราจะไปหาใครมาช่วยดี ลองนึกถึงสิคะว่าแบบคนตกลงไปในเหวเนี่ย เราไม่โดดลงไปกับเขา แต่เรายืนอยู่ปากเหวแล้วเราเอ๊ะ เราจะเอาเชือกมาช่วยไหม หรือเราจะไปเรียกใครมาช่วยไหม เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นค่ะ วิธีที่ดีที่สุดที่เราจะแสดงความรักต่อผู้อื่น อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ คือเราต้องมีความสุขก่อนค่ะ